ป๊าดอายแดดยามหนาว มื้อนี้ฮ้อนคักคักสวัสดีจ้า มื้อนี้หนูก็มาตัดลำมัน มีพี่น้องทางหนองบัวลำภูโทรมาสั่งลำมันจ้า ออเดอร์หนึ่งร้อยมัดมัดละยี่สิบลำ แต่ว่าแน่นอนอีแม่เซอร์ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ลำเลยจ้า หนูก็สิมาเต็มฟางไปมัดลำมัน หนูก็จะเป็นคนมัดส่วนอีแม่ก็จะเป็นคนตัด บอกเลยว่าหนูกับอีแม่เอ็ดเองทุกขั้นตอนเลย คัดสรรทุกลำเฮออย่างดีเลยจ้าก็ขอขอบคุณพี่น้องทางหนองบัวลำภูจ้าที่มาซอยค้าเทอมน้องสาว <laughs> เงินที่ได้มาตรงนี้ก็สิส่งเฮอค่าเทอมน้องสาวจ้า ขุดมันมาหลายมื้อมีท่านได้พอค่าเทอมอยู่จ้า แต่ว่าก็ยังดีนะที่มีมันเธอขุดลำมันพักเตอร์เตอร์ก็สิรู้สึกว่าสั้นกว่าทางเทิงนิดหนึ่งจ้า อย่างที่บอกเลยจ้าว่ามองเลอสั้นอีแม่ก็สิตื่มเฮอเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ลำเลยจ้าเสียดายอันมองตัดทิมมีแต่ลำยาวๆงามๆ <laughs> เพราะว่าเฮาก็เยอะขุดเนาะเฮาก็ตัดไปเรื่อยๆแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆก็อย่างที่บอกเลยจ้าว่าต้องการเงินไปส่งค่าเทอมเพื่อน้องสาว ก็เลยพากันฟ้าวๆขุดทางพี่น้องเพิ่นก็ติดต่อมาช้าไปนิดนึง ตัดได้ประมาณ สามสิบสี่สิบ มัดก็สิแบะไปเสิร์ฟโฮมสะก่อนจ้าเพราะว่ารู้สึกว่าแดดแห้งซะเหลือเกิน ต้องแบะไปไว้โฮมเพื่อเพิ่นสะก่อนเพราะว่ากว่าเพิ่นสิมาเอาลำมันก็ตั้งว่าอาทิตย์หนึ่งเลยจ้าทางเราก็ยากเวะยากการคือกันสำหรับพงเพชรนี่ตัดไปสั้นไว้ก็ไม่มีปัญหาเพลยอยู่แล้วจ้าหนูกับอีแม่ก็พากันแบะบอกเลยว่าเอ็ดเองทุกขั้นตอนจริง ๆ จ้า เอาเซอร์รถเรียบร้อยเฮาก็สิเอาไปสั้นเซอร์โฮมอย่างหน้า มื้อนี้หนูกับอีแม่ก็ตัดได้หนึ่งร้อยมัดเลยจ้าพักพักก็เห็นผู้นึงผู้นอขี่รถควันกุบกุบมา สาวเบสหมู่หนูนี่เองจ้า หนูก็ไซมันแบะลำมันเลยจ้า มื้อนี้กับพุนละจ้าอิดจนว่าตะเวนตกดินเลย ขอบคุณพี่น้องทางหนองบัวลำภูด้วยจ้า